ครับสำบายดีช่วงบ่ายๆ เพิ่งออกมาฮอดบ้านสวนวัชรพลสวนดีหน่อยนายอยู่ห้อง โอ้ฝนคือต้องสิตกพี่น้องทางหัวผู้เมียง <laughs> กำลังเคลื่อนเข้ามาเคลื่อนเข้ามาแดนเอ็นเข้ามาแล้ว ย่านบ่รอดอยู่ย่านบ่พลาดอยู่มื้อเนี่ย <laughs> โอ้ว่าจะดอก บ่ได้ขึ้นมา มือสองมือแล้วยากภารกิจอยู่บ้านไรนะเราอยู่ ได้ปีกเวลาขึ้นมา สำรวจตรวจตาเบิ่ง ผลหมากรากไม้มันเป็นจังได <laughs> หน้าฝนมันก็ หญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง พวกละเลียเอ็นเรียนอยู่พุ่นน่ะโอ้ <laughs> ตะย่านจ้ะ พวกเราสิตกทางไปหนองเรือบ้านเมียงอยู่พุ่นละ บ่ทันอยากให้ตกปานใดดอก บ้านเขาหัวจะเกิดอยู่หน้าป่าชุมชน <laughs> ย่างสำรวจตรวจตาเบิ่ง ต้นผักพร้าว <laughs> รอบๆกระท่อมเป็นจังไดโอ้มะละกอเยอะ ถ้าอมผักขาก็งาม ต้องตรวจต้องเช็คตัวพี่น้อง ไปเทละแถว บักองุ่นก็สงสิงามอยู่เว้ย <laughs> เอา มันเป็นดินบ้านเขาเนาะ <laughs> ยังสำรวจตรวจตาอยู่สิล่ะพี่น้อง ตรวจเช็ค เพราะว่าด้วงแรดหรือด้วงมะพร้าวนะมันที่มาเจาะ สายตาต้องเฉียบคม ให้ก็เหลียวก็เยี่ยว <laughs> ยังสำรวจตรวจตาอยู่สิล่ะ มันก็เริ่มทยอยออกจันมาเรื่อยๆ จันแรกก็สิเป็นจันผู้ จันต่อมาก็เป็นจันแม่ไปซะละ กำลังเกเดกระดาขึ้นมาอยู่นี่ <laughs> สิ้นเดือนนี้ก็สิดำหน้าแล้ว ไปไปมามายังแพนด้าไปบอกละกลาง <laughs> นึ่งกันไปยังแพนด้าหมาตาถึก ปรับระบบน้ำพลังโซลาร์เซลล์มันก็ไหลอัวอยู่สัตว์นี่โอ้หญ้าแห้งเว้ย <laughs> หญ้าไหล หญ้าไหลหญ้าไหลปุ๋ยอย่างดีได้หญ้าเนี่ยเขาตัดมุนๆแล้วมันกลายเป็นปุ๋ย บำรุงดินไปได้ตัว นะครับ สังเกตเบิ้ง สังเกตเบิ้ง ตามลำต้น ด้วงแรดด้วงมะพร้าวมันฉวยโอกาสเด้ มือหนึ่งงูจงอางแลนพันหลานว่าขึ้นหนึ่ง น้ำขึ้นตัวทอข้าต้อย <laughs> โอ้สนุก เจ้ากับพ่อเลี้ยอยู่ สำรวจตรวจตาตรวจเช็คดูสิละ การแห่งท่านเอาออก โอ้เป็นยังไง <laughs> บานแล้วพี่น้องเลย กำลังบาน หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วย หกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วย เก้าหน่วย แม่นบ่10หน่วย หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยนับ เก้าดี10ดีเนาะพี่น้องเก้าหน่วยต่อมากกำลัง สองสามจัน ขึ้นมากกำลังสินั่นดี ฝนตกดีปะเนี่ยมันโมเหี่ยวดอกผมว่า มันต้อง โอ้ป่วยเปี้ยหน่วยเขาดินี่พี่น้องเนี่ยอยู่จันทร์เขาโอ้ป่วยเปี้ยเนี่ย จันตัวเมีย <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำรวจตรวจตา เพราะท่านว่ากรีดง่ายหรอก ดำหน้าเลี้ยวพุ่นละบัดนี้มันมาตกแตง หลังก็อยู่นี่หรอก <laughs> โอ้เป็นยังไงทางด้านนี้ จันตัวผู้หรือตัวเมีย ว่าท่านรู้เพราะว่าท่านใหญ่ขึ้นมานั่งดี <laughs> ตรวจตามันยุ่งสิละพี่น้องเอ้ยอย่าฟ้าตกเด้อฝนเลยคือมืดเป็นตะยานให้ นะเพ่นละ อย่าฟ้าตกเด้อ หลานก็เบิ่งอยู่ดอก ย่ำโซ่ได้ ตรวจเช็คให้อยู่ เป็นยังไงอันนี้จันตัวผู้ จันตัวผู้ จันตัวเมีย <laughs> ลูกก็เจ้าสิติดบ่ติดดอกนี่ก็ได้ บ่แน่เนาะ นี่มันเองเพียงป้างนี่มืออื่นมือฮื้อกับบาน <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ออกสำรวจตรวจตา บรรยากาศบ้านสวนวัชรพลส้นดีหน่อยในอยู่ห้อง โอ้มือถือคือเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวนี้ที่รถน้ำถนนเลี้ยวเห็นต้นของข้าวแล้วบรรยานหนึ่งว่ามีอย่างเดียวเขามาแปดเจ็ด มันตกมาปีที่สองโบ้เขาท่าได้เลี้ยวเห็น พูดแล้วพี่น้องมันก็น้ำล้อมรอบอยู่สิแล้วว่าอยู่สันนี่น้ำโซลาร์เซลล์ <laughs> เอา ว่ากันไป เป็นในทางส้นเหมือนทางเป็นพิจิตรกำลังงามเอเล่ขึ้น <laughs> กำลังงามเอเล่ขึ้น <coughs> มาตรวจเบื้องเตาถ่านพี่น้อง ตรวจเบื้องเตาถ่าน มะนาวเป็นพิจิตรแต่ว่าบักพริกมันเป็นอีหยัง เป็นหน่วยงามๆแน่แต่เป็นแมงซ้ำไหม ห่วยจะได้เก็บไปตากซะเถอะ พริกมันถือกับปุ๋ย <laughs> สุดเสมอ สวมหัวรถต้นพริกอะไรแค่นี้ไปกับบักนาว นาวก็เป็นดอกเป็นหมากไปพร้อมดีให้ โอ้ น้ำเต็มตลิ่งตัวนี้ <laughs> หลานก็ อาบน้ำให้เต่าแล้ว โอเคแล้ว คือสิบ่ปิวดอกเนาะ <laughs> คือสิบ่ปิวดอก อ๋อ สบายดี ช่วงบ่ายๆ มื้อนี้ครับผม